นี่ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับลมเย็นๆนะครับ นี่ก็จะเป็นเรือลากบาสนะครับ มารับดินนะครับ ไปส่งฝั่งอินโดนีเซียนะครับ นั่นก็จะเป็นตัวเรือลากนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวลูกนะครับเป็นบาสนะครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับเอามาให้ดูครับไม่มีอะไรมากนะครับ เอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับบรรยากาศเช้าๆในท้องทะเลนะครับ ในการจราจร ในทะเลนะครับ เช้าก็จะมีเรือเข้าออกเยอะหน่อยนะครับ ส่วนลำสีส้มๆนะครับก็จะเป็นเรือถ่านหินนะครับ เอาถ่านหินมาส่งโรงไฟฟ้านะครับ เป็นปล่องแล้วก็คือโรงไฟฟ้านะครับ โรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับ บรรยากาศ ลมเย็นๆ ข้างในก็จะเป็นดินนะครับ เอาไปส่งที่อินโดนีเซียนะครับ